สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านเจ้าลี่เจียนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนได้กล่าวระหว่างการบรรยายสรุปว่าสหรัฐนั้นกำลังหากำไรด้วยการบังคับประเทศอื่นๆกำหนดมาตรการคว่ำบาตรซึ่งทำให้เหล่าพันธมิตรต้องเผชิญกับผลกระทบอย่างหนักขณะที่สหรัฐอเมริกาดำเนินการอย่างระมัดระวังเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประเทศของตนเอง เจ้าลี่เจียนได้ย้ำจุดยืนของจีนว่ามาตรการคว่ำบาตรฝ่ายเดียวซึ่งเป็นเครื่องมือที่สหรัฐนิยมใช้ในนโยบายต่างประเทศเป็นอันตรายต่อเศรษฐกิจของโลกและไม่สามารถนำมาซึ่งสันติภาพและก็ความมั่นคงได้ซึ่งหากว่าสหรัฐอเมริกานั้นต้องการที่จะส่งเสริมการลดระดับสถานการณ์ในยูเครนจริงก็ควรละทิ้งการคว่ำบาตรและส่งเสริมการเจรจาอย่างจริงจัง นอกจากนี้เจ้าลี่เจียนยังพูดถึงสถานการณ์ที่เมืองบูชาประเทศยูเครนที่ปรากฏว่ามีภาพการสังหารหมู่เกิดขึ้นทั่วเมืองก็บอกว่าควรมีการตรวจสอบความจริงและหาสาเหตุเฉพาะของเหตุการณ์ข้อกล่าวหาใดๆก็ควรตั้งอยู่บนข้อเท็จจริงและก่อนที่ภาพรวมจะชัดเจนทุกฝ่ายควรใช้ความยับยั้งชั่งใจและหลีกเลี่ยงข้อกล่าวหาที่ยังไม่มีมูลความจริง เจ้าลี่เจียนบอกด้วยว่า ประเด็นด้านมนุษยธรรมไม่ควรถูกทำให้เป็นเรื่องของการเมืองจีนให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อปัญหาด้านมนุษยธรรมในยูเครนและสนับสนุนความคิดริเริ่มและมาตรการทั้งหมดที่เอื้อต่อการบรรเทาวิกฤตด้านมนุษยธรรมในยูเครน ก่อนหน้านี้จางจุนผู้แทนถาวรของจีนประจำสหประชาชาติก็ได้มีการระบุถึงจุดยืนของจีนในการบรรยายสรุปของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติที่เกี่ยวข้องกับยูเครนการโจมตีพลเรือนที่เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้และไม่ควรเกิดขึ้นตามรายงานและภาพการเสียชีวิตของพลเรือนในบูชานั้นน่าวิตกอย่างยิ่งพลเรือนควรได้รับการยกเว้นจากการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบในสถานการณ์สงครามนะครับซึ่งสิ่งที่เจ้าลี่เจียนนั้นกำลังสื่อสารไปยังสหรัฐอเมริกาส่วนหนึ่งก็คือว่าสหรัฐนั้นได้ประโยชน์จากในเรื่องของสถานการณ์สงครามในปัจจุบันนี้เนื่องจากว่ามีการออกมาเปิดเผยเนี่ยครับจากทางด้าน ฝ่ายข่าวของ รัสเซียนั้นเนี่ยก็บอกว่าที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกานั้นมีการนำเข้าเรื่องของน้ำมันจากทางด้านรัสเซียเพิ่มขึ้นแล้วก็มีการหาผลประโยชน์จากการที่จะส่งขายต่อให้กับทางด้านสหภาพยุโรปที่ทางด้านสหรัฐนั้นเนี่ยไปกำหนดให้ประเทศเหล่านั้นวางมาตรการในการห้ามนำเข้าพลังงานจากรัสเซียแล้วก็เกิดผลกระทบซึ่งปัจจุบันนั้นพบว่ามีอัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นแล้วก็ราคาสินค้าต่างๆรวมถึงราคาพลังงานนั้นเพิ่มสูงขึ้นนอกจากนั้นแล้วก็ยังพบว่ามีรายงานข่าวว่าในส่วนของสหรัฐนั้นยังมีการนำเข้าสินค้าโภคภัณฑ์พวกปุ๋ยต่างๆเนี่ยจากทางด้านรัสเซียอยู่ตามปกตินะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเจ้าลี่เจียนก็บอกว่าพันธมิตรนั้นต้องเผชิญกับผลกระทบอย่างหนักแต่สหรัฐอเมริกานั้นก็ดำเนินการอย่างระมัดระวังเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประเทศตนเองครับ